Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ รัฐบาลเตรียมช่วยเหลือต่อ 2 ล้านคนที่ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยา ทางด้านดร.ธนากร วังบุญคงชนะ แจ้งรับเรื่องร้องทุกข์คนไม่ได้รับเงินเยียวยาโควิดทั่วประเทศมีมากกว่า 2 ล้านฉบับ ล่าสุดคัดกรองใกล้เสร็จแล้ว เตรียมหามาตรการช่วยเหลือต่อ หลังจากวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 กระทรวงการคลังจะมีการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับกลุ่มที่ตกหล่นและยังไม่ได้รับเงินเยียวยาใดๆ โดยจะเป็นการโอนเงิน 3,000 บาทเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน 1.14 ล้านคน ล่าสุดทางดร.ธนากร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook อัปเดตการรับเรื่องร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลังและทั่วประเทศจากกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาว่า กระทรวงการคลังยังคงเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการรับเรื่องร้องทุกข์นั้น ขณะนี้ทางคลังได้รับเรื่องมากกว่า 2 ล้านฉบับ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ดำเนินการตรวจสอบคัดกรองใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้ว กระทรวงการคลังจะหามาตรการช่วยเหลือต่อไป ทั้งนี้ที่ผ่านมาในช่วงแรกของการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน อาจจะขลุกขลักบ้าง แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลังจากรัฐบาลเริ่มคลายล็อกกระทรวงการคลังก็เดินหน้าฟื้นฟูประเทศอย่างเต็มที่ มั่นใจว่าจะสามารถฟื้นประเทศกลับมาคืนสู่ภาวะปกติได้อย่างแน่นอน